อากะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ผู้ติดตามและรับชม คลิปบคอนพันพาลุย ในตอนเช้าๆมื้อนี้อากาศก็ดีๆพี่น้องเอ้ย ในตอนเช้าๆเราก็มาป่ามื้อที่สอง เราเดินทางมาในครั้งนี้ก็สามคนพี่น้อง มีบ่เพชรแน่แล้วก็บ่ไม้แล้วก็บ่คอนเอง อากาศก็ดีเด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อเช้าเลย บัดนี้เราก็จะได้ไปหาลัดเช้า ติดตามไปชมกันเลยว่าเราสิมาหรือบ่ แต่ว่าเราไปเมื่อวานนี้นั่น เราพออยู่ไป แต่ว่าเราบ่ได้ยิงมัน พอไก่ ไก่ป่าไม่รู้อ่อนแล้วก็ไก่ขวา วันนี้เราก็มาติดตามกันต่อเลยมื้อนี้ในมื้อเช้านี้ เราสิลุยๆพร้อมกันเลยอากาศก็ดีเลยพี่น้องเอ้ยเป็นใจขนาดมื้อนี้ก่อนอื่นเราก็เลาะห้วยพี่น้องเอ้ย เลาะลัดเบิ่งหมูตามห้วยนี่ล่ะ มันสิพบพอหรือบ่ มาไปลุยพร้อมกันเลย เมื่อกี้นี่ค่อยเห็นหมูป่าพี่น้องเอ้ย แล่นนั่นละต้องตอยตอยตอยขึ้นตะพังมันเมื่อกี้นี่ครับ ปั๊บค่อยดองใช้พระงูหินนี่พอดีนะนี่ ค่อยดองใช้งูหินนี่ละ พอดีเห็นมันแล่นตะลังเลียวไปหันช่องโตพี่น้องเอ้ย ประมาณช่องเฉาะปลายนี่ละ ในน้ำแดงย่อยๆไปขึ้นตะพังหัน หายหายเด้ หายไปได้ยิงเด้ เอาลุ้นต่อไปวันนี้พี่น้อง มันสิไปทางพุ่นนี่พอ รอลุ้นไปทำกันต่อไปเลย โอเคนี่ก็พอหมูอะไรยิงไปน้องเลย นี่เราก็จะได้ลุ้นต่อไปวะนี่ เอาพอแล้วหมูก็ได้นั่น พอหมูช่องตู้นี่ มันจะได้เลาะโอ้ยออกไปเรื่อยๆบ้านี้ ฟังเสียงนกโทงนี่คือซีเมนต์แล้วพี่น้องเลย จอบไปเบิ่งก่อน น่าจะแม่นหมู หมูเฮาพอกินนี่นะ ฟังเสียงนกโทงลั่งๆอยู่ จอบไปเบิ่งก่อน มันไปเชิงนั้นแหละกินนี่นะ เชิงนก หงเชียวๆแล้ว น่าจะเป็นหมูเฮาพอเมื่อกี้นี่ จอบไปเบิ่งมาจากก่อนฉันแม่นอยู่ รอลุ้นไปนำกันนะพี่น้องนะ มีแม่นจ้ะพี่น้องเอ้ย มีแม่นหมูซ้ำก็เหาะ เราก็ได้มาเลาะห้วยต่ออีกบัดนี้ เราก็สิได้ เลาะห้วยนี่ขึ้นบัดนี้ กี้เราเลาะลงบัดนี้เราสิได้เลาะขึ้น ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยโอ้ น้ำไหล อืมตัวปลาซิวลายแล้ว ปลาลายนี่พวก ปลาซิวทั้งหมด อ่างนี่น้อยกับปลาซิวลาย ขึ้นมาทางนี้นะ น้ำก็ยังลายอยู่นะพี่น้อง พวก น้ำยังเป็นว่างเป็นว่างอยู่ทางนี้ ทางปลายห้วยอำมคตน้ำยังลายอยู่ เราจะเราโหยนี่ขึ้นขึ้นไปได้ทำนี่ นี่เราจะได้ เข้าดงต่อ ขึ้นดงไปละ เราว่าลงห้วยลงไรน้ำลายนะ สุดท้ายก็ได้เลาะห้วยคือเก่าพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้ทางเทิงมันหก ทางหกทางเสียงดัง น้ำยังลายอยู่นี่ก็ ตอนนี้ไก่ป่าหันอยู่พี่น้องเอ้ย มาจอบไก่อยู่เลยทานพี่ก่อน จอบไก่ป่าก่อน ป่า ตอนนี้ก้อยก็มาจบไก่อยู่ด้านพี่พี่น้องเอ้ย แค่มวยในไก่บ้านอยู่ ช่วยแล้วตอนนี้ก็ เราก็สิได้เลาะมือ หาทีมงาน เหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย พอกับบ่ได้ยิงมัน พบแต่สองโตนะที่ว่า พอได้ลุ้นอยู่มาแถวนี้ก็ได้ พอได้พบแน่ เอาเรามาทีมงานก่อนมานี่ ตอนนี้ค่อยก็ <coughs> เดินทาง มาที่พักนะว่าพี่เพื่อมาจะคนระบบทีมงานเฮา โดยถัดมาอยู่พี่น้อย ถัดมาก็จะได้หนึ่งขาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำทาเขาแล้วป่ะนี่ พอเพื่อถัดมาอยู่ หาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำทาเขาก่อนพี่น้อย เพราะว่าเขายังบ่ทัดมาอยู่ ทาง ตะพานไม้กับตะพานเพชรเพิ่น เขาก็หาเขาน้ำทาเขา เขาก็ค่อยมาก่อน นี่ก็เท่าเข้าที่ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ เท่ากับชุกว่ะ ผมมี ผมมีเป่าช่วยใช่ไหม ช่วยคาโหด อืม ทางทีมงานเขาก็เฮ็ดอยู่โคกินอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเลิกกินนะ
ลาบลาบลาบนี่
เฮ็ดเมนูลาบ
ลาบเหาะ
กินชีมือมาใหม่เพิ่น ลาบเอาพี่น้อง อืม นกหนูเฮาก็ จี้แล้วเรียบร้อยนะ ตัวนี้จะเป็นกระไน ทางบ่ใหม่เพิ่นก็ ลาบกระเหาะอยู่ มื้อนี้กินสีมือบ่ใหม่เพิ่นมื้อนี้
เก่งกับผู้โคตรอึดเลยมานี่นะ
ไม่ไม่ไม่บ้าง
เพิ่มเคยมาไปเลยนะนี่นะ ก็เห็น
มันแบบพุ่งกราบ
อืม เพิ่นพักแล้วก็เพิ่นก็มาโคบัดนี้ โคแล้วก็ไปปรุงแล้วเนาะโละก่อนเนาะ
โละได้ โละ โละชุกได้
ลาบสุกพี่น้อง แม่นลาบบ่แม่นลาบดิบแม่นลาบสุกเลย ทางหัวไม้เพิ่นก็ โละแล้วเรียบร้อยละ เหลือแต่ปรุงเชื่อบัดนี้ เหลือแต่หาเครื่องปรุง ชิมมึงด้วยเชื่อเพิ่นแล้วนี่นะ
ยังนะ ทันปรุง
เชื่อเราเกิดเป็นโนกะ
ยัง
เออเอออีกครั้ง
อืม
น้ำสดนะนะตื่มไหมคัดเท่าไหร่นะ
เอาละ
ดื่มบ่
เสร็จไปที่เรียบร้อยพี่น้อง ลาบกระเหาะสีมือบ่ไหม้ ลืมถ้วยพี่น้องเอ้ยจะได้กินข้าถ้วยยาวไว้ละตัวนี้ก็น้ำสดมันนี่ก็ เพราะว่าเฮาลืมถ้วยได้ถ้วยมาบัดเดียวนึง มากินข้าวน้ำกันบัดนี้
โอ้ไก่ ไก่หันจะแซ่บทุกคนเลยบาดใจแท้
เอากินข้าวเข้าไปติ
อืม
เจ้าห้องพักคือว่าอันนี้นะ
ปลาภูข้าวอ่ะ
พักผู้พักผู้ข้าว เพื่อห้องมันคือเดียวเนาะ
ข้าวทอง
เออพักข้าวท้องเลยว่ะ
มันให้โง่คุยแม่นแต่บ้านเฮา
<laughs> คนบ้านเดียวกับห้องมันคือเดียวอะ
มาเด้อพี่น้องเด้อข้าวเด้อ
มามา
ลาบกระเหาะ พันเสา
แซ่บเลยมั้ย
น้ำในโน่เนาะ
โอ้ สุดมาปาง
ผมอำลำ
แดงที่ละผ้าขาวแดงผ้าแกงหุงใช่ละบ่เฮ้ย
พอละ
เพื่อนแน่มุมนะถ่ายกัน ไปชุดเลย ห้อง
เขาตัวเดียว
ผักมัน
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็เฮาก็ได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ฝากติดตามชมในคลิปต่อไป ขอขอบใจ